ก็ใน วันนี้ ก็ให้พระท่าน กล่าว เปิดใจที่ได้บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เอาไว้ค่อยฟัง วันหลังกัน ถึงวันหน้า แต่สิ่งที่อาตมารู้อยู่ตอนนี้ก็คือ การชนะตัวเอง เป็นความสำเร็จ มากกว่าความสำเร็จ ทั้งหมด ในโลก ใบนี้ ในสามโลกนี้ และ จิตที่กำหนดเมื่อกี้ ถ้าเราเข้าใจว่าอะไรก็คือยากและปัญหาหมดทุกอย่างก็คือยากและปัญหา แม้ตอนนี้ที่โยมกำลังฟังธรรมจะมาบอกปิดพัดลมให้หมด อย่าให้มีเสียงเดี๋ยวโยมฟังทางบ้านจะซ่าเข้าทางใหม่ ถ้ามองความร้อนมีปัญหา มันก็คือปัญหา ความหนาวคือปัญหามันก็คือปัญหาถ้ามันไม่มากมายเกิน อย่ามองว่าเป็นปัญหา ให้มองว่าเป็นปกติ หรือเป็นธรรมดาร้อนบ้าง หนาวบ้าง อย่ามองว่าคือปัญหา สุขบ้าง ทุกข์บ้าง อย่ามองว่าคือปัญหา ได้มาบ้างสูญเสียบ้าง ถ้ามองคือปัญหามันก็คือปัญหาหมดและเราเองก็จะเครียดทีนี้ และค่าตอบแทนแห่งความเครียด มันจะทำลาย ชีวิตเราตั้งแต่ร่างกายจนถึง จิตใจและการมีชีวิตและการดำเนินชีวิต ไม่ดีเลย เจ็บบ้างปวดบ้างนั่งสมาธิก็เจ็บ ร้อนเหน็บปวดชา แต่มาไม่เคยมองว่าคือปัญหาอยู่กันมาตั้งหลายสิบปี อายุมากก็ยิ่งสัมผัสได้มากขึ้น แต่ไม่ใช่คือปัญหา เพราะอาตมาไม่ได้มองว่านั่นคือปัญหา มันก็ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะชีวิตเรา มันก็ต้องเดินทางเส้นนี้อยู่แล้ว ความเจ็บปวดมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ยังไม่เข้าใจอีกหรือ ยังโวยวายอีกหรือ เลิกได้แล้ว อาตมาไม่ละ มัน เริ่มปลงตก ปลงตกไม่ใช่ว่าไม่ทำอะไรไม่ใช่ว่าท้อแท้นะไม่คือเข้าใจความจริงแล้ว แล้วก็ยอมรับ ความจริงแต่ไม่เคยยอมแพ้อาตมาบอกให้อาตมา ยอมรับชะตากรรมแต่ไม่เคยยอมแพ้ชะตาชีวิต เพราะชีวิตสะกดคำเดียวสู้ สู้ ยากไหม แต่ต้องมีผู้กำกับคำว่าสู้สู้ด้วยสติ สู้ด้วยปัญญา สู้ด้วยความรู้ สู้ด้วยความเข้าใจ สู้ด้วยความอดทนสู้ด้วยความพยายามนี่เรียกว่าสู้ชีวิต ไม่ใช่ไปต่อย แต่มาสู้ แต่มาสู้ชีวิตถ้าไม่สู้ชีวิต ไม่มีชื่อท่านเจ้าคุณพระสุนทรธรรมภาณ ไม่มี ไม่รู้ ไร้ค่าอยู่ตรงไหน แต่ก็เพราะคำว่าสู้ไง แต่คำว่าสู้ต้องสะกดว่าสู้อย่างมีสติ สู้อย่างมีปัญญา สู้อย่างมีความอดทนอดกลั้น สู้อย่างมีความภาคเพียร สุดท้าย รวมความเรากำลังสู้กับตัวเอง สู้จากความหวั่นไหวในจิตเรา ในโลกใบนี้ที่เราได้เห็น ได้รู้ได้ยินได้ฟังได้สัมผัส ได้ลิ้มรส ทั้งหมด สงครามที่ยาวนานที่สุด คือการสู้กับตัวเอง จนกว่า เราชนะ ถ้าเรายังแพ้ใจเราเอง ถึงได้อะไรมาครอบครองเราก็ยังเป็นทาส อยู่ดี ไม่ได้มีอิสระไม่ได้เป็นมุนี ผู้อิสระหรือผู้นิรทุกข์ งั้นอาตมา สู้เพื่อรอด มีทางเดียวเท่านั้น พุทธะ มีความหมายกับอาตมามากที่สุด ในโลกทั้งหมด ในสิ่งทั้งปวง นี่สัตว์จริงนะ อาตมาไม่ได้ยอใครง่ายๆ ยิ่งชั่วโมงนี้ด้วย ยาก ที่อาตมาจะหยิบว่าใคร เลิศกว่าประเสริฐกว่า แต่เมื่อกล่าวถึงพุทธะแล้ว ท่านคือตะวันของอาตมา ท่านคือแสงสว่าง ท่านคือทุกอย่าง ที่ให้อาตมา ได้เข้าใจคำว่า เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร แล้วอยู่ไปทำไม อยู่ไปเพื่ออะไร แล้วต้องการอะไรและอะไรที่ต้องการ อาตมาถามหมดแล้วคำเหล่านี้ มันวนอยู่ในหัว แต่สิ่งเหล่านั้นวันนี้ มันเหมือนสัตว์ประหลาดพวกนั้นมันสงบลงไปแล้ว หรือมันไปจาก สมองอาตมา หรือมันหลุดออกไปแล้ว ทำไมอ่ะจึงมั่นใจแบบนั้น ก็ต้องดูว่าเราอยู่ทุกวันนี้ เพิ่มทุกข์หรือทุกข์ ลด บรรเทาเบาบาง และเราร้อนขึ้นหรือเย็นลงสงบลง สะอาดขึ้นหรือสกปรกขึ้น เรารู้อยู่แล้ว เราเป็นผู้กำหนดจิตอยู่แล้วตอนนี้ จึงไม่จำเป็นต้องให้ใครมาทายจิตเราเลย และไม่ต้องบอกแล้วว่านี่คือนรก หรือสวรรค์จิตเรากำหนดแล้วว่านี่กุศล หรืออกุศลฝ่ายไหนเนี่ย มันชัดเจน เพราะอะไรเพราะเราไม่มีอคติ โดยคำว่าเพราะเขา เพราะขาด หรือกลัว หรือเพราะรัก อคติสี่ที่ลำเอียงเราเข้าใจแล้วแต่มาบอกผิด คือผิด อย่าบอกว่าถูก ท่านจะเป็นศัตรูกับตัวเอง ที่ไม่สิ้นสุด แล้วอย่าใส่ร้ายใครนี่คือบาปนักหนา อย่าไปใส่ร้ายรู้ว่าเขาไม่เคยทำไม่เคยผิดอย่าไปยัดเยียดความผิดหรือใส่ร้ายเขานี่คือคนชั่วโดยสันดาน กรรมนี้กรรมหนักนะ อาตมาเคยพูดแล้วการโกหกบางทีด้วยสัญชาตญาณที่เอาตัวรอด ยังพอเข้าใจได้ว่าเรากลัวใคร แต่การที่ไปใส่ร้ายคนที่ไม่ผิด แล้วบอกว่าผิด ทั้งที่เรารู้อยู่ และเรายังสร้างโจทย์ขึ้นมาบ้าง หาเหตุผล ขึ้นมาบ้าง สร้างเรื่องขึ้นมาบ้าง นั่นคือคนชั่ว จิต ที่มีความชั่ว มืดบอด จะมากล่าวกันนี้มานานแล้ว และวันนี้ก็เห็นภาพ ว่ามีบุคคล ล่อซื้อ ทำหลวงปู่องค์หนึ่งอายุร่วม100หรือ105 ปีแล้วไปเกี่ยวกับเรื่องชู้สาว สุดท้าย ความจริงตีกลับ กลายเป็นนักข่าวเอง ไปถ่ายเพื่อสร้างให้มีหลักฐานขึ้นมา ของเก่ามันไม่มีแต่ไปสร้าง อ้างว่า หลวงปู่เคยทำแบบนี้ไม่มีหลักฐานเลยไป ทำให้มีขึ้นมา อะไรอะ เจตนาคุณจะปกป้องพระศาสนาแบบนี้มันก็พังหมดสิ ไม่ใช่ คุณมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แล้วก็ไป เปลี่ยนเรื่อง ไปหาเรื่องลูกศิษย์แทนไม่ได้หาเรื่องหลวงปู่ ไม่ใช่คุณเล็งไปที่หลวงปู่ก่อนเลย พอกระแสตีกลับเท่านั้นแหละ นั่นคือ การใส่ร้าย น่ากลัว อาตมาจึงรู้ไงว่าจิตแบบไหน ที่ไม่ลำเอียง ผิดคือผิด อย่าบอกว่าถูก เราจะไม่เจริญ ถูกคือถูก อย่าไปเปลี่ยน ว่าเป็นเรื่องผิด ไม่ใช่ อย่าไปเข้าใจว่าพวกมากลากไปแล้วไม่ลงนรกเข้าใจผิดเลย เข้าใจผิดแล้ว เราไม่ได้อยู่เหนือกรรมนะ เรายังอยู่ใต้กฎ ของธรรมอยู่งั้นเราก็คงไม่ต้องแก่เจ็บตายดอก นี่เราก็ต้องแก่เจ็บตายแต่ว่าเราก็ยังอยู่ในกฎ ไตรลักษณ์และก็อยู่ในกฎแห่งกรรม อย่าทำนะ ไม่ดี เรากำหนดจิตเราเราจะรู้เลยโอ้ จิตแบบไหนเรียกว่า เข้าสู่โสดาปัตติผล ไม่ต้องถามใครแล้วถ้าถามแล้วยังสงสัยอยู่แล้วจะเป็นโสดาได้ยังไง ไม่ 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 ต้องข้ามความสงสัย เรียกว่าวิจิกิจฉา ตรงนั้นแหละศีลจะมั่นคง และศรัทธาจะตั้งมั่น และสมาธิ จะหล่อเลี้ยงอยู่ ทรงฌานอยู่ แล้วก็จะมีปฏิภาณปัญญาที่จะรู้ ความจริง ที่เราต้องแก่เจ็บตาย และภพภูมิที่เราต้องเวียนว่าย และกฎกรรมที่เราต้องชดใช้ กรรมดีกรรมชั่ว อาตมาไม่ไปทำลายใครอยู่แล้ว รับรองได้ รับรอง ไม่ไปปรามาสพูดร้ายๆเอาสะใจ ไม่มีพระที่ไหนอยากให้โยมตกนรก ไม่มีหรอก ไม่มี มีแต่บอกโยม หยุดนะ นรกอย่าไปนะ อย่าไป มาทางนี้เถอะ มาเจริญสติ อบรมจิตและโยมจะรู้ว่าตัวเราเนี่ย ความอหังการมมังการเนี่ยมันกำลังทำลายโยมอยู่นะ ถ้าผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย อินทรีย์จะผ่องใส มันโกหกไม่ได้ร่างกายมันไม่โกหก มันถูกถ่ายทอดเวลาโยมเจ็บป่วยหน้าเป็นไง เวลาโยมมีอาการเจ็บหน้าตาเป็นไงร่างกายมันฟ้อง คนอ่อนเพลียก็ฟ้อง จิตที่มัน ฟ้องคนหมดกำลังใจหน้าตามันก็ฟ้อง คนกำลังดีใจหน้าตามันก็ฟ้อง คนมีความสุขหน้าตามันก็ฟ้อง คนมีบุญวาสนาออร่าหน้าตามันก็มี ไปดูเถอะถ้าเป็นผู้ภาวนาจริงๆยิ่งยามเช้าๆด้วย อินทรีย์ท่านจะผ่องใส ส่วนใหญ่แต่ตอนเช้าๆจะเปล่งไม่ใช่ตลอดวันจะเป็นช่วงเหมือนดอกไม้จะบานในช่วงเวลา พอผ่านแสงแป๊บนึงนั่นแหละท่านก็ผ่อง แต่ว่าจิตท่านก็มีความ เขาเรียกมันมีความสุข สุขเย็นสงบเย็น ไม่เอาความคะนองเข้ามา ที่นี่ไม่เอาความคะนองเลย ไม่เอา แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีด้วย ข้างนอกมีเยอะแล้ว อย่าเข้ามาในวัดเถอะ ไม่ต้องมาเต้นไม่ต้องมากินเหล้าไม่ต้องมา เล่นการพนันในวัดไม่ต้องข้างนอก เยอะ อย่าเข้ามาเลย เคารพสถานที่ อย่าทำเลย ที่นี่พระก็ไม่ให้สูบบุหรี่สูบไม่ได้ ถ้าเป็นพระที่นี่ไม่ให้สูบ สูบทำไม มันมีประโยชน์อะไร ถ้าดีพ่อแม่เขาก็ ให้เราสูบตั้งแต่เด็กแล้ว เอาเหล้าผสมเข้าไปไม่มีไม่มี ไม่มี งั้น จงมีสติ สู้กับชีวิต สู้กับชะตา และก็สู้กับกิเลสพอถึงที่สุด ต้องรู้จักวางแล้ว ใหม่ๆทุกคนต้องชีวิตเพื่อทำมาหาเลี้ยงชีวิตสร้างฐานะ ทำมาเข้าใจ แต่พอถึงจุดหนึ่ง อย่าเมาชีวิต อย่าหลงความเกิดแก่เจ็บตาย เพราะเรายังต้องเดินทางไปอีกปรโลกหนึ่ง และอะไร ที่เป็นเสบียง อะไรที่เป็นหนทางนำเราไปสู่ความเจริญในเบื้องหน้าไม่ใช่อนาคตมีแค่ชาตินี้ชาติเดียวถ้าชาตินี้ชาติเดียวแต่มาสึกวันนี้เลย นี่พูดจริงนะ ไม่ได้ท้าทายอะไรแต่พูดความจริงว่าถ้ามีแค่ชาติเดียว คำสอนพุทธะแสดงว่า เราไม่มีที่พึ่งแล้ว แต่พอภาวนาไปความสงสัยที่บอก มันหายไปแล้ว อนาคตเรามีอยู่สองอย่างอนาคตในปัจจุบัน ที่อยู่ในโลกที่อายุไม่ถึง100 ปี ที่เราต้องไปสู่คนแก่ และก็เจ็บตายและอนาคต หลังความตายที่ส่งเราไปสู่อีกปรโลกหนึ่ง เราไม่รู้กันหรอก ไม่รู้หรอก มาภาวนาดูสิ ให้จิตมันสะอาดจริงๆเลย แล้วโยมจะสะดุ้งต่อบาป จะกลัวต่อแม้แต่คำว่า อกุศลภายในจิต ความดำรินั้น เรารู้เลยว่าไม่ใช่แล้ว นี่ไงที่ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพุทธศาสนาเนี่ย อิทธิฤทธิ์แท้จริงก็คือการรู้ในเรื่องของ บาปบุญคุณโทษ และความสำนึกแห่งผิดถูกชั่วดี และนั่นคือการกระทำทั้งหมด ว่าเป็นปัญญาหรือเป็นอวิชชา เราเป็นผู้ตัดสินตัวเอง สุดท้ายใครก็ช่วยเราไม่ได้ สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมที่ทำ นี่ไง กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อาตมารู้แล้ว พอรู้อย่างนี้ ทำไมอาตมาจะต้องอยู่กับความอดทนจนปกติ ขนาดพระบวชมาไม่กี่วัน ยังรับรู้ได้ขนาดนี้ และเราอยู่มาร่วม40 ปี ลองคิด ความเจ็บมันซึมไปขนาดไหน ทั่วสะพรังกาย เราสู้กับมันมาทุกรูปแบบ จนวันนี้ เราเห็นว่าพละอินทรีย์ของเรามีกำลังมากกว่ากิเลส จึงชี้ถึงความประมาทสรรเสริญความไม่ประมาท พุทธตรัสไว้อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้เราไม่รู้จริงๆขับรถไม่ต้องไปชนเขาหรอกเขามาชนเราคอหักตายได้ แล้วแต่อุบัติเหตุเกิดได้ ทุกๆที่ ไม่ว่าที่ไหน เดินอยู่ก็ยังล้มได้ เลื่อนได้ล้มได้ เอานะสมควร เวลาเดี๋ยวแผ่